ำน้ำมันฝั่งสปปลาว
จะมีชัยสมชื่อไหม
สีชมพูจ๋าเลย
ครับ นะครับเขาบอกว่าเป็นฝีพายปลายแถวนี่แสนยาก แสนลำบากอยู่ในใจใครจะเห็น
ครับ
อยู่ที่บ้านโดนเมียด่าทุกเช้าเย็น
เออ
แสนลำเค็ญด้วยเจรักเป็นนักพาย
ออกมาแล้ วเอาละเว้ยคู่ชิงชนะเลิศอันดับสามอันดับสี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณสนามท่าน้ำวัดมีเจดาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีพรพระสวยตาโคตานี้ตาโคตาสับเปิดไปมาแล้วอัดกันมาอัดกันมากับเรือดีน้ำเอกชัยนวาเอกชัยนวาก็ตาโคตาปีกี้กันมาใครหมดใครอยู่กันไปเอกชัยนวาเอกชัยนวาล่องน้ำที่สองล่องน้ำน้ำมันตีแรงแสงนำมาแต่ว่าพรพระสวยปีมาแล้วจ้า
ปีมาแล้วปีมาแล้วครับยอมกันไม่ได้ยอมกันได้ดีเป็นการชิงชนะเลิศอันดับสามถึงจะเป็นอันดับสามแต่ยอมกันไม่ได้ครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงผลมาสวยผลมาสวยอยู่ร่องน้ำแดงผลมาสวยอยู่นั้นออกตัวแดงแสงทางตรงมาก่อนว่ายังไงเอกชัยนาวาผิดหวังจากรอบรองชนะเลิศได้มาพาตาชิงอันดับสามวันนี้เอกจะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมดูค่ะดูท่าดูตีเฮียหุยต่างชี้แดงเฮียหุยชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินดูไม่ออกบอกไปเลยเสียนอยู่รูหมูอยู่ตึกเสียนจะสึกรูหมูจะสะอื้นแต่ที่แน่ๆขณะนี้หัวเรือมาเหมือกันเว้
เอาละเว้ยมาดูเสียนทั้งหลายดูที่ว่าจะอยู่มุมแดงจะอยู่มุมแดงหรืออยู่ว่ามุมน้ำเงินตอนนี้เหลือหัวเรือมันเสมอเสมอกันไปเอกชัยนาวาบอกว่าพลาดท่ามาแล้วรอบแรกพลาดท่ามาแล้วรอบแรกแต่ว่ารอบนี้มาเจอรอบชิงรอบชิงลำสามเอกชัยนาวาปีมาพาสวยหนีแล้วจ้า
ย หนีได้หรือไม่ได้ขนาดนี้พรมาสวยถึงเคยอัดคุ้มตาเขียวมาเลยเอกชัยจะล้างตาได้หรือไม่ขณะนี้ได้ลองน้ำลองน้ำกันชึ่งซื้อว่าเป็นลองน้ำที่ดีกว่าว่ายังไงเอกชัยเริ่มตีคุมนิดเริ่มตีคนตีคุมนิดว่ายังไงพรมาสวยรู้ตัวว่าเป็นรองเริ่มหมดเริ่มเบียดเริ่มเสร็จเริ่มสีเริ่มบี้มาติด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 จะกอดคอจะกอดคอหอมแก้มแล้วจะกอดคอหอมแก้มกอดได้หรือไม่ได้กอดได้ไหมพรมาสวยจะกอดได้ไหมแต่เอกชัยว่าจะมากอดมันนักขี้กระเดียม
โอ้โหเว้ยหนักขี้กระเดียมแล้วเว้ยแต่ว่าตอนนี้เหลือดีเอกกระชัยนาวาเหลือเอกกระชัยนาวาเหลือมารยาทดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วัดท่าหลวงที่ผ่านมาแต่ว่าปีนี้มาเจอมาเจอเหลือดีนะบอลพระสวยจากคนแต่ปีกี้กันมาพระสวยพระสวยตีมาเอกชัยหนีเลย
แล้วพี่น้องจ๋าเฮลโลสารบายเฮโลสารแม่ให้มาตลอดใส่มากันนี้เข้าสู่ทุ่นสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้ายแล้วเลื่อมน้ำน้ำหน้าขึ้นมายังเป็นเอกชัยน้ำหน้ายินว่ายังไงพอมาสวยลูกตัวไม่ลงระเบิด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 ใส่เกณฑ์หนึ่งในเกณฑ์สองบักของในสามตามยกสีใส่เกณฑ์พีอะไรดีขึ้นมาว่ายังไงกันนี้พอมาสวยเริ่มแรงแล้วเว้
เอาละเว้ยดูที่ว่าพระสวยเลยเอกชัยพระสวยเอกชัยพระสวย
ย เอก เอกชัย
พระสวย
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 เอกชัย
พระสวยเพื่อเข้า
เส้นชัย
ครับรอฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการอย่างเป็นทางการครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองลำนะครับ
ทั้งสองลำด้วยนะครับถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเลย
ครับผมและ ผลการแข่งขันก็ออกมาที่
นะครับสำหรับ
ร่องน้ำแดง
แดงนะครับ
ร่องน้ำที่หนึ่งครับพรพระสวย
พระสวยบิ๊ก
บิ๊กแอปเปิล
แอปเปิ้ล
นะครับคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองไป
นะครับ คว้ารางวัล